สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็ รถชน เชี่ย แล้วก็แข้งแตก ตรงไหนนะตรงไหนนะพี่ ใช่ป่าวะ
นี่ข้างล่าง
แม่งล้าวไปเลยนะ
ร้อย
เรียบร้อยฮะ
ตามสภาพคนข้ามถนน
คนข้ามถนนแล้วรถเขาเบรก แล้วเราก็ค่อนข้างมาเร็ว
70
แตกนิดหน่อย
ใส่กรอกไหมคะ
แม่ค้าถามว่าไส้กรอกไหมตอนเข็นรถเข้าข้างทาง แต่ดีไม่เป็นอะไรมาก เปลี่ยนแข้งก็1,000 กว่าบาท แบริ่งอะไรนิดหน่อย ถือว่า ฟาดเคราะห์ไป เหี้ยฟ้าแลบว่ะพี่
เอาแล้วว่ะ
แล้วฝนตกด้วยอยู่ตอนนี้อยู่ที่แพร่กษา
พอเถอะพอเถอะ ว่าแต่งตรงเครื่องเหรอ
ฮะ
เอา
กันฝน โอเค
แจกอุปกรณ์เสริม
แต่น่าจะพักโตกว่าจะได้เจอกันอีกที